มือวางที่ตัก มือวางที่ตัก เด็กน่ารัก เด็กน่ารัก มือวางไว้ที่ตัก มือวางไว้ที่ตัก ลาลาลา ลาลาลา
สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ
โอ้โห เด็กๆเห็นไหมคะ วันนี้ครูอุ้มกับพี่กวางแต่งชุดอะไรมาเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะ ชุดอะไรคะ เก่งมากค่ะ วันนี้ครูอุ้มกับพี่กวางนะคะ ครูอุ้มเนี่ยแต่งชุดในธีมสโนไวท์มาค่ะ ส่วนพี่กวางก็แต่งเป็นสตรอเบอรี่มาเด็กๆเห็นไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันหน่วยอะไร เก่งมากค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันหน่วย ฉันรักเมืองไทย เรื่องวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะครูอุ้ม
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าปีนี้เนี่ยวันเด็กแห่งชาติของเราตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ เอ๊ะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ
เด็กๆรู้ไหมคะลูก
เก่งมากเลยค่ะ วันเด็กปีนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ เก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ
และวันเด็กนะคะมักจะตรงกับวันเสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกๆปีค่ะครูอุ้ม
ใช่แล้วค่ะพี่กวาง เอ๊ะ พี่กวางทราบไหมคะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยวันเด็กแห่งชาติไม่ได้ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะ พี่กวางทราบไหมคะ ว่าตรงกับวันอะไรเอ่ย
อ๋อ เมื่อก่อนนะคะครูอุ้มวันเด็กจะตรงกับวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมค่ะ
และทำไมรัฐบาลถึงเปลี่ยนมาเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกๆปีล่ะคะ
อ๋อ เพราะว่าวันเสาร์นะคะครูอุ้มเป็นวันหยุดทางราชการค่ะ ผู้ปกครองจะมีเวลาว่างพาเด็กๆไปทำกิจกรรมค่ะครูอุ้ม และเดือนมกรานะคะครูอุ้มเป็นเดือนที่เลยหน้าฝนมาแล้วค่ะ ผู้ปกครองเนี่ยจะง่ายต่อการทำกิจกรรมวันเด็กค่ะครูอุ้ม
เดี๋ยววันนี้คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆไปฝึกเขียนวันที่กันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะต่อเต่า รอเรือ งองู กอไก่นะคะ เด็กๆสังเกตวิธีการเขียนนะลูก ไม้หันอากาศ บอใบไม้ วอแหวน ไม้หันอากาศค่ะ นอหนู สระเอ สอเสือ สระอา รอเรือ การัน ทอทหาร สระอีและไม้เอกนะคะ เลขเก้าค่ะ สระเอ ดอเด็ก สระอือ ออ่าง นอหนู มอม้า กอไก่ รอเรือ สระอา คอควาย มอม้า พอพาน นี่ก็จะมีจุดนะคะลูก แล้วก็สอสารา จุดแล้วก็เลขสองค่ะ ต่อไปเลขห้านะคะ เลขหก และสุดท้ายค่ะ เลขสี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่เก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูวิธีการเขียนกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนกันนะคะ
เด็กๆอย่าลืมเอามาให้ครูอุ้มกับพี่กวางดูด้วยนะคะลูก
ค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ เจ้าหญิงสโนไวท์และเจ้าหญิงสตรอเบอรี่จะมาสอนอะไรเด็กๆ เด็กอย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้เจ้าหญิงสโนไวท์และเจ้าหญิงสตรอเบอรี่ขอลากันไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ